สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ History World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของสายลับกันบ้างดีกว่านะครับ ก็เรียกได้ว่าเราไม่ค่อยได้พูดถึงตรงนี้สักเท่าไหร่เลย พวกหน่วยงานดังๆบนโลกเนี่ยก็เรียกได้ว่าแต่ละหน่วยของแต่ละประเทศเนี่ยก็จะมีชื่อเสียงแตกต่างกันออกไปอะเนาะอย่าง CIA เองเนี่ยนะครับอาจจะมีชื่อเสียงด้านการโค่นล้มรัฐบาลนะครับผมแล้วก็เลือกรัฐบาลที่อยู่ข้างเดียวกับอเมริกาเนี่ยจัดตั้งขึ้นมาอย่างเงี้ยถูกไหมน่าจะเป็นเรื่องที่ CIA เนี่ยถนัดมากๆ หรือโมซาดของทางอิสราเอลเนี่ยนะครับก็เก่งเรื่องการลอบฆ่ามากๆเลย แต่ถ้าจะแบบว่าอยากได้สายลับแบบโอ้โหที่แบบว่าไม่มีทางจับได้เลยเนี่ยนะครับผมเป็นสายลับที่แนบเนียนสุดๆเลยเนี่ยจากประวัติศาสตร์เนี่ยหลายๆคนก็ยกให้ KGB ถูกไหมนะครับซึ่งณปัจจุบันนี้เนี่ยก็ไม่มีอยู่แล้วนะเพราะโซเวียตก็ล่มสลายไปแล้วนะครับผมตอนนี้เนี่ยก็เป็นทาง FSB ของรัสเซียนะครับซึ่งสายลับจากโซเวียตเนี่ยก็มาทำงานให้กับ FSB ต่อเนี่ยแหละครับผมซะส่วนใหญ่นั่นเอง เรื่องราวในวันนี้เองเนี่ยเราจะเจาะกันไปนะครับผมที่สายลับที่เราเรียกกันว่า Sleeper Agent นั่นเองนะครับซึ่งเรียกได้ว่าเป็นสายลับที่แบบว่าแทบจะไม่มีโอกาสที่จะจับได้เลยนะครับ คือมันจับได้ยากมากๆ แล้วแบบเรียกได้ว่าแทบจะแบบโอกาสจับได้สักแบบ 0.1% เลยด้วยซ้ำมาคือแนบเนียนสุดๆนะครับผม เรื่องราวของพวกเขาเป็นยังไงนะครับ มาวันนี้แหละเราจะมาเจาะกันนะครับ โดยเรื่องราวในวันนี้เนี่ยเราจะยกตัวอย่างนะครับผม 2 คู่สามีภรรยานะที่เรียกได้ว่าก็ดูจะเป็นคนแคนาดาที่ใช้ชีวิตในอเมริกาปกติ นั่นก็คือตัวของเทรซี่และดอนนัลนั่นเอง ตัวของเทรซี่และดอนนัลเนี่ยมีลูกกันด้วยนะครับผมเทรซี่เองเนี่ยก็ขับรถไปส่งลูกเรียนตัวของดอนนัลเนี่ยก็ทำงานแบบ consultant นะครับซึ่งเรียกได้ว่าดูจะเป็นแบบ American Dream สุดๆเลยถูกไหมแต่เรียกได้ว่านะครับผมหลังจากที่มีการหักหลังกันเนี่ยแล้วก็มีการเปิดโปงออกมานะครับตัวตนที่แท้จริงของพวกเขาที่แม้แต่ลูกๆเนี่ยก็ไม่รู้นะก็ได้ถูกเปิดเผยออกมาว่าจริงๆแล้วทั้งสองคนไม่ใช่เทรซี่หรือว่าดอนนัลเลย ชื่อจริงๆของเทรซี่เนี่ยคือเอเลนาวาวิโลวาส่วนตัวของชื่อของดอนนัลเนี่ยคืออังเดรเบสลูคอฟซึ่งพวกเขาเนี่ยเป็นสายลับรัสเซียจากเซอร์เบียนะครับผมที่เรียกได้ว่าได้ทำการเข้ามาอยู่ในอเมริกาเนี่ยและลักลอบส่งข้อมูลนะครับลักลอบหาข้อมูลมานานมากๆเป็น 10 ปีแล้ว แต่ไม่มีใครรู้เลย ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยพวกเขาไม่ใช่คนแคนาดาด้วยซ้ำตัวของเอเลนากับอังเดรเนี่ยนะครับผมได้เจอกันที่เซอร์เบียนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าได้แต่งงานกันตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว แต่หลังจากนั้นเองเนี่ยทาง KGB ก็ได้ติดต่อพวกเขามาว่าพวกเขาเนี่ยสนใจจะเป็นสายลับ เพื่อรับใช้คอมมิวนิสต์ของเราไหมนะครับผมซึ่งทั้งสองคนเนี่ยก็ตอบตกลง แล้วก็ได้รับการฝึกโดย KGB นั่นเองนะครับซึ่งการฝึกเนี่ยก็ประกอบไปด้วยการสร้างตัวตนใหม่ขึ้นมา การสูญเสียสำเนียงรัสเซียไปนะครับผมมาฝึกพูดให้เหมือนคนแบบแคนาดาเลยนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยก็ถูกส่งไปที่แคนาดา แล้วก็เรียกได้ว่าทำเป็นเจอกันใหม่แต่งงานกันใหม่แล้วสุดท้ายก็มาอยู่ที่อเมริกา แล้วก็แนบเนียนอยู่อย่างนั้นนะคอยส่งข้อมูลให้เนิ่นนานสุดๆเลยนะครับก็เรียกได้ว่าส่งข้อมูลให้กับ KGB พอหมดยุคของ KGB ไปเนี่ยก็เรียกได้ว่าส่งให้กับ FSB ต่อทำอย่างนี้มาโดยตลอดนะครับไม่มีใครจับได้แล้วก็ไม่มีใครรู้ด้วย พวกเขาไม่เคยพูดภาษารัสเซียด้วยกันเวลาอยู่บ้าน ลูกของพวกเขายังไม่รู้เลยด้วยซ้ำนะครับ และพอพวกเขาเนี่ยถูกหักหลังแล้วก็ถูกแฉออกมาเนี่ยมีสายลับ 10 คนที่ถูกจับได้ ซึ่งบอกเลยถูกไหมว่ามันแนบเนียนมากๆ ถ้าไม่ได้มีการหักหลังอะไรกันเกิดขึ้นออกมาเนี่ยไม่มีทางที่จะรู้ หรือไม่มีทางใดที่จะจับได้เลยนะครับเรียกได้ว่าเราจะแทบไม่เห็นสายลับแบบนี้เกิดขึ้นที่ไหนบนโลกอีกเลย เรียกได้ว่าจะมีคงก็ไม่กี่ที่เท่านั้นแหละที่มีสายลับที่แบบทุ่มเทขนาดนี้นะครับพวกเขาเองเนี่ยนะครับผมนอกจากจะคอยให้ข้อมูลแล้วว่าถ้าถึงเวลาสำคัญ ถ้าต้องทำอะไรบางอย่างเนี่ยเพื่อที่จะต้องโจมตีทางประเทศศัตรูเนี่ยนะครับก็พร้อมที่จะ activate ได้ทุกเวลาด้วยเหมือนกันนะคือเรียกได้ว่าปกติเนี่ยก็คือจะถูกสั่งให้ใช้ชีวิตปกติไปนั่นแหละหาข้อมูลไปเรื่อยๆ แต่วันใดวันหนึ่งถ้าบอกว่าโอเค ต้องไปจัดการบุคคลสำคัญคนนี้ ก็พร้อมที่จะจัดการในทันที แต่ทีนี้เองเนี่ยโดนจับไป 10 คนนะครับผมแต่ในความเป็นจริงแล้วยังมีสายลับแบบนี้เนี่ยซ่อนตัวอยู่อีกมากมายในอเมริกา โดยที่ไม่มีทางใดด้วยซ้ำที่อเมริกาจะสามารถจับได้หมดเพราะมันเยอะมากๆ แล้วมันเนียนมากๆ ถ้าจะจับได้หมดจริงๆเนี่ยก็คงต้องไปไล่ดูคนต่างประเทศ หรือว่าไล่ดูแม้แต่คนอเมริกาทุกคนเองอ่ะนั่งสืบสวนนั่งเจาะชีวิตของพวกเขาทุกคน ซึ่งแน่นอนมันทำไม่ได้หรอกนะครับคงไม่มีรัฐบาลไหนในโลกที่มี power ขนาดนั้น แล้วก็คงไม่มีประชาชนที่ไหนจะยอมให้สิ่งแบบนั้นได้เกิดขึ้นหรอกถูกไหมแบบว่าทุกวันหนึ่งเนี่ยจะต้องมีคนมาตามเรามาคอยดูชีวิตเราตลอดก็คงจะไม่ไหวนะครับแล้วถามว่าในปัจจุบันนี้นะครับผมยังมี Sleeper Agent แบบนี้นะครับยังอยู่ไหมนะครับผมบอกเลยว่ามีอีกไม่ทราบจำนวนนะแต่ถูกคาดการณ์ว่าน่าจะมีอีกเยอะมากๆ และพวกเขาเนี่ยก็ยังคง active อยู่ด้วยนะครับผมก็คือพร้อมปฏิบัติการเลย ในชีวิตประจำวันเนี่ยก็คือใช้ชีวิตเหมือนคนทั่วไปโดยที่คุณไม่มีทางจะจับได้เลยอะแต่เมื่อใดที่คำสั่งมาเนี่ยนะครับผมพวกเขาพร้อมที่จะลงมือเสมอนั่นเอง ก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงเนี่ยก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลย และหากใครอยากรู้ประวัติเบื้องลึกเบื้องหลังนะของ KGB หรือว่าอะไรแบบนี้อีกเนี่ยเดี๋ยวเราจะหาข้อมูลมาเล่าให้อย่างแน่นอนนะครับก็บอกไว้เลยว่าเรื่องนี้เนี่ยผมยอมรับ KGB จริงๆนะว่าเขาเก่งมากๆเลยนะครับผมเป็นหนึ่งในแบบหน่วยข่าวกรองที่เก่งที่สุดในโลกอะตอนนี้เองเนี่ยก็เปลี่ยนมาเป็น FSB ถูกไหมก็เรียกได้ว่ายังคงเป็นหนึ่งในหน่วยงานที่เก่งที่สุดในโลกเหมือนกันนะครับ ก็เรียกได้ว่าก็ดังๆเนี่ยก็จะมี CIA มี Mossad มี FSB มี MI6 อะไรแบบนี้นะครับผมก็หากใครอยากรู้เรื่องราวโซนๆนี้คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยนะครับ ยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้ว กระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้า บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขแล้วก็ได้ความรู้จากการดูรายการ History World กันนะครับ